การฟังธรรม เป็นสิ่งที่มีคุณค่ามีประโยชน์นะต่อชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสว่าเนี่ยการฟังธรรม ถ้าทำสม่ำเสมอนี่เรียกว่าเป็นมงคลสูงสุดประการเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ควรที่เราจะใส่ใจกับการฟังธรรม แล้วก็ฟังอย่างสม่ำเสมอ เพราะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยทำให้เรามีความเห็นที่ถูกต้องนะ เกิดสัมมาทิฏฐิ แล้วก็ยังเป็นส่วนเสริมนะส่วนหนุนสำหรับการปฏิบัติด้วย แต่แล้วก็ตามเนี่ยการฟังธรรมเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นการปฏิบัตินะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นส่วนเสริมส่วนสนับสนุนการปฏิบัติ แต่โดยตัวมันเองเนี่ยมันไม่ใช่การปฏิบัติทีเดียวนัก การฟังธรรมจะว่าไปมันก็เป็นส่วนของปริยัตินะที่ทำให้เรารู้ว่าอะไรดีอะไรควรอะไรไม่ดีอะไรไม่ควรอะไรที่พึงกระทำอะไรที่พึงปฏิบัติ แต่ว่า มันเป็นคนละส่วนกับการปฏิบัตินะ เช่นเดียวกับปริยัติเนี่ย มันคนละส่วนกับปฏิบัติ ปริยัตินี่ไม่นำไปสู่ปฏิเวธนะ แต่ว่าปฏิบัติเนี่ยจะนำไปสู่ปฏิเวธได้ แต่จะปฏิบัติได้ถูกมันก็ต้องมีปริยัติ ซึ่งส่วนนึงก็เกิดจากการได้ยินได้ฟัง ถ้าได้ยินได้ฟังในสิ่งที่ถูกต้องนะมันก็เอื้อต่อการปฏิบัติ การฟังธรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยเปลี่ยนแปลงความคิดของเราได้ ส่วนการปฏิบัติเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงนิสัยของเรา โดยเฉพาะนิสัยที่ก่อทุกข์ทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น แต่ลำพังเนี่ยความคิดเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่านิสัยจะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัตินะ นิสัยจะเปลี่ยนไปได้เนี่ยมันต้องอาศัยการปฏิบัติอาศัยการฝึกฝน ถ้าฟังอย่างเดียว แม้จะฟังเยอะฟังมากเนี่ยไอ้ทำให้รู้มาก รู้เยอะแต่ว่าไม่ได้เป็นหลักประกันว่า นิสัยใจคอจะเปลี่ยน หรือว่ากิเลสจะลดลง มันก็เหมือนกับเราฟังภาษาต่างประเทศเนี่ยฟังภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนก็แล้วแต่ แม้เราจะฟังบ่อยฟังเยอะ แต่ไม่ได้แปลว่าเราจะพูดได้เลย เราจะพูดภาษาต่างประเทศได้เนี่ยมันไม่ใช่เพราะเราฟังเยอะ แต่เป็นเพราะเรามีการฝึกฝนคือฝึกพูด แน่นอนการฟังก็ช่วยได้นะแต่ว่าเราจะพูดไม่ได้เลยนะถ้าเราไม่ได้ฝึกพูด ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ต้องทำสม่ำเสมอต้องอาศัยการฝึกฝน ทำนองเดียวกันเนี่ยแม้เราจะรู้จากการฟังว่า กิเลสนี่ไม่ดีเป็นโทษ หรือว่าความโกรธเนี่ยมันทำร้ายเผาลนจิตใจทั้งของเราและของคนรอบข้าง แต่แม้เราจะรู้อย่างไร และแม้เราจะเห็นด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แปลว่าความเป็นคนมักโกรธของเรามันจะลดน้อยถอยลง คนที่ยังมีนิสัยชอบโกรธนะก็ยังโกรธต่อไป แม้ว่าจะได้ฟังมาเยอะนะถึงเรื่องโทษของความโกรธหรือว่าแม้จะได้ฟังมาเยอะว่าจะคลายโกรธได้อย่างไร แต่พอถึงเวลาที่มีอะไรมากระทบ โดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ถูกใจ มันก็โกรธขึ้นมาได้ง่ายเหมือนเดิม การฟังเนี่ยมันมีผลต่อความคิดแต่ว่ามันยังไม่สามารถจะเปลี่ยนจิตใจของเราได้ ไม่ใช่แต่เพราะคนที่มักโกรธ แต่ว่าคนที่มีความโลภเห็นอะไรก็อยากได้อยากซื้อ แม้จะรู้ว่าความโลภไม่ดี แม้จะรู้ว่านิสัยใฝ่เสพใฝ่บริโภคเนี่ยมันเป็นโทษนะต่อชีวิต แต่พอถึงเวลาเห็นของที่ชอบใจ มันก็อยากได้ อยากมีอยากเสพหักห้ามใจไม่ได้ เพราะอะไรเพราะว่านิสัยเป็นอย่างนั้น นะ คนเราเนี่ยแม้ว่าจะรู้เยอะนะแต่ว่าสิ่งที่มีผลต่อพฤติกรรมหรือชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่มีในหัว หรือความรู้ แต่ว่ามันเป็นนิสัย นิสัยนี่มันไม่ใช่เฉพาะนิสัยที่แสดงออกมาเป็นการกระทำ แต่มันยังถึงนิสัยทางอารมณ์ด้วย ชอบโกรธเนี่ยนะชอบโกรธนี่ก็เป็นนิสัยนะ หรือว่า ขี้หลงขี้ลืมเนี่ยอันนี้ก็เป็นนิสัยนะ ก็เรียกจิตตนิสัย ซึ่งมันก็แสดงออกมาเป็นการกระทำได้ง่าย บางคนก็ชอบเสพชอบบริโภค ชอบซื้อนะ หรือว่าติดหนังติดละครติดซีรีส์ ทั้งที่รู้ว่าไอ้การเสพติดแบบนั้นไม่ดีนะ แต่ว่าก็หักห้ามใจไม่ได้ อย่างที่เขาพูดว่าเนี่ยดีชั่วรู้หมดนะแต่อดใจไม่ได้ ดีชั่วนี่รู้หมดเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเกิดจากการฟังการอ่านก็เยอะ คนที่ได้ฟังได้อ่าน ได้ฟังธรรมมาเยอะ อ่านหนังสือธรรมะเยอะมันก็ง่ายนะที่จะ รู้หมดนะว่าดีชั่วเป็นอย่างไร แต่ว่าพอเจอสิ่งที่ถูกใจหรือไม่ถูกใจเนี่ยมันก็อดไม่ได้ เจอสิ่งที่ถูกใจก็อยากได้อยากมี อยากเสพอยากครอบครอง เจอสิ่งที่ไม่ถูกใจก็อยากผลักไสอยากต่อว่าด่าทอหรือว่ามีปฏิกิริยาตอบโต้ไป เสร็จแล้วก็มาเสียใจโอ้ไม่น่าเลยไม่น่าเลย อันนี้มันเป็นเพราะนิสัยนะ มันไม่ใช่เป็นเพราะว่ารู้น้อย หรือว่าไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรถูกอะไรผิดนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแม้ว่าเราจะมีจิตใจใฝ่ฟังธรรมหรือฟังธรรมวันละหลายครั้งนะ แต่ว่ามันจะไม่เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจหรือว่ามีผลต่อชีวิตของเรามากถ้าว่าเราไม่ปฏิบัติ และเวลาพูดถึงการปฏิบัติเนี่ยนะมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาวัด จะต้องมาเข้าคอร์สนะจะต้องมาเดินจงกรมตามลมหายใจ อันนั้นมันรูปแบบนะ การปฏิบัติเนี่ยมันเกิดขึ้นทันทีที่มีกิเลสนะ อันนี้เป็นหลักเลยนะของการปฏิบัติ กิเลสเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะ การปฏิบัติเนี่ยเกิดขึ้นแล้วตรงนั้นแหละ และกิเลสเนี่ยมันไม่เลือกนะว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ บางครั้งเนี่ยเวลาเรามาปฏิบัติในวัดเนี่ยนะ กิเลสอาจจะเกิดขึ้นไม่ค่อยมากเท่าไหร่ โดยเฉพาะสำหรับคนที่คุ้นกับการมาปฏิบัติ เพราะว่า เวลาปฏิบัติในรูปแบบเนี่ย ก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับผู้คนเท่าไหร่ เดินจงกรม ตามลมหายใจนั่งสร้างจังหวะก็ทำคนเดียว สิ่งยั่วยุหรือเย้ายวนนะก็มีไม่มาก การเกี่ยวข้องกับผู้คนก็มีน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระทบจนเกิดกิเลสมันก็เลยไม่มากเท่ากับเวลาที่เราอยู่ในโลกภายนอกหรือเวลาเราใช้ชีวิตประจำวัน และอย่างที่บอกนะการปฏิบัติเริ่มขึ้น เมื่อกิเลสปรากฏนะ เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราฟังธรรมแล้วเนี่ยเราไม่ไปฝึกการรับมือกับกิเลสเวลาเจอสิ่งที่กระทบเนี่ย ไอ้สิ่งที่ฟังไปมันก็สูญเปล่า หรือว่ามีประโยชน์น้อย แต่ถ้าเกิดว่าทุกครั้งที่กิเลสเกิดขึ้น เมื่อเจอการกระทบนะ เราขวนขวายทันทีแล้วเกิดความตื่นตัวขึ้นมาทันที เกิดความรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมา เกิดความตั้งใจที่จะรับมือจัดการกับกิเลสที่มันเกิดขึ้น แม้ว่าตอนนั้นอาจจะอยู่บนถนน ตอนนั้นอาจจะอยู่ในห้าง นั่นแหละ เราได้ลงมือปฏิบัติแล้ว นั่นก็หมายว่าการปฏิบัตินี่มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา แล้วก็ควรจะให้เป็นเช่นนั้นด้วยเพราะว่าชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีการกระทบหรือเจอนั่นเจอนี่อยู่ตลอดเวลา ทั้งสิ่งที่ถูกใจแล้วก็สิ่งที่ไม่ถูกใจ นะถูกใจก็อยากได้นะเกิดกิเลส ตัวโลภะ ราคะตัณหา เจอสิ่งที่ไม่ถูกใจก็เกิดโทสะ เกิดปฏิฆะ เกิดความโกรธหรือเกิดความเกลียดนะ ไอ้สิ่งเหล่านี้มันล้วนแต่ก่อทุกข์นะ แล้วก็สามารถจะนำพาชีวิตจิตใจของเราไปในทางที่ย่ำแย่ก็ได้ หลายคนเนี่ยฟังธรรมมาเยอะนะ แต่ว่าถึงเวลาที่กิเลสเกิดขึ้นเนี่ยไม่ค่อยปฏิบัติเท่าไหร่ เพราะว่าพ่ายแพ้ต่ออำนาจของความเคยชิน ความเคยชินมันเป็นอย่างไรเนี่ยเช่นเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจก็โกรธ เจอสิ่งที่ถูกใจก็อยากได้หรือว่าดีใจหัวเราะนะเพลิดเพลินหลงไหล ใฝ่เสพเนี่ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้น หลายคนพูดว่าเนี่ยทำไม ฟังธรรมมาก็เยอะ แต่ยังขี้โกรธอยู่ หรือว่ายังติดละคร หรือว่ายังติดของอร่อยของชอบทั้งที่ป่วยเป็นโรคหัวใจโรคเบาหวาน นะ แล้วเดี๋ยวนี้นี่มันไม่ใช่มีเท่านี้นะเดี๋ยวนี้มันมีสิ่งล่อเร้ายั่วยวนในรูปแบบอื่นอีกเช่น ข้อมูลข่าวสารข้อความที่อ่านทาง Facebook ทาง LINE ทาง Twitter แล้ว แม่มันคันไม้คันมือนะอยากจะเขียนคอมเมนต์อยากจะต่อว่า อยากจะลุมประนาม ทั้งที่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับตัวเองเลย แต่ว่าก็อดไม่ได้นะที่จะเขียนข้อความที่มันเป็นการระบายอารมณ์ออกไป ซึ่งบางครั้งก็ก่อผลเสียกับตัวเองในเวลาต่อมา หรือแม้จะไม่ก่อผลเสียในลักษณะที่ว่าข้อความเหล่านั้นเนี่ยมันย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง แต่ว่าไอ้การที่ทำอย่างนั้นเป็นนิสัยเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความเครียด แล้วมันก็เสพติดนะ หลายคนเนี่ยเสพติดเพราะว่าข้อมูลข่าวสารข้อความมันปลุกเร้าความโกรธปลุกเร้าความเกลียด ทั้งที่มันเผาลนใจแต่ว่าก็หักห้ามใจไม่ได้เกิดการเสพติดขึ้นมา ต้องเสพต้องระบาย อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นะกับคนที่ฟังธรรมะทุกวันทุกวันทั้งเช้าทั้งเย็น หรือไม่ก็เป็นสิ่งที่บางคนตั้งข้อสังเกตนะทำไมพ่อแม่นี่ฟังธรรมะอยู่ทุกวัน แต่ทำไมยังขี้โกรธ ทำไมยังตระหนี่นะ อันนี้เพราะเขาแค่ฟังไง ไม่ได้ปฏิบัติ แล้วคิดว่าแค่ฟังก็พอแล้วไม่ใช่ หรือบางคนเนี่ยสนใจการปฏิบัตินะแต่ว่าไปคิดเอาว่าเนี่ยปฏิบัติก็เฉพาะเวลามาวัดนะเวลาเข้าคอร์ส แต่ไม่ได้เห็นว่าเนี่ยจริงๆเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยมันยิ่งต้องปฏิบัติใหญ่ อยู่ที่ทำงานก็ยิ่งต้องปฏิบัติ และเดี๋ยวนี้เนี่ยยิ่งมีโทรศัพท์อยู่ใกล้ตัวหรือว่าอยู่ใกล้มือเนี่ยยิ่งต้องปฏิบัติใหญ่เลย เพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะปล่อยใจให้ตกเป็นทาสของอารมณ์ ตกเป็นทาสของนิสัยความเคยชิน แต่ถ้าเกิดว่าเราตระหนักนะว่าการปฏิบัติเนี่ยมันจำเป็นแล้วก็ต้องทำนะทุกครั้งที่กิเลสเกิดขึ้น และกิเลสเกิดขึ้นตอนไหนส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดขึ้นเมื่อมีการกระทบ กระทบกับรูปรสกลิ่นเสียงนะสัมผัส ทั้งที่ถูกใจและไม่ถูกใจ อันนี้การฟังธรรม ฟังเนี่ยมันมีส่วนช่วยนะ เมื่อเรามีความตั้งใจที่จะปฏิบัติเมื่อเกิดกิเลสขึ้นมา บางทีการฟังบ่อยๆมันก็ช่วยทำให้เรามีสติได้ไวขึ้น โดยเพราะได้ฟังธรรมที่เกี่ยวกับเรื่องการมีสติมีความรู้สึกตัว การรู้จักหักห้ามใจ ให้การฟังบ่อยๆนี่มันก็มีส่วนช่วยทำให้เราลึกนึกขึ้นมาได้บ้างนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยพออารมณ์มันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ธรรมะที่ได้ยินได้ฟังมานี่มันไม่ผุดขึ้นมาเลย เพราะว่าอารมณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแรง เพราะเกิดจากการสะสมจากนิสัยความเคยชิน เพราะนั้นเนี่ยสำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความตระหนักว่าเมื่อกิเลสเกิดขึ้นจากการกระทบจะต้องตั้งจิตรับมือกับมันให้ดีแล้วก็รู้วิธีที่จะจัดการกับมันเนี่ย จะทำแบบนั้นได้เนี่ยมันก็ต้องมีการฝึกมีการเตรียมตัว อันนี้แหละคือเหตุผลนะที่หลายคนมาเข้าคอร์สหลายคนมาปฏิบัติธรรมในรูปแบบ ในยามที่ยังไม่มีความทุกข์มารบกวนในยามที่กิเลสมันยังไม่รังควานมากเนี่ย เราก็มาฝึก โดยเฉพาะการเจริญสติ นะการทำความรู้สึกตัว ให้การฝึกอย่างนี้โดยเฉพาะ ในเวลาและโอกาสที่ยังไม่มีความทุกข์หรือกิเลสมารบกวนมากเนี่ยมันก็ทำให้ สติ มีโอกาสเติบโตได้เร็ว หรือมีความระลึกนึกถึงได้ไว ครั้นถึงเวลาที่กลับไปสู่โลกกว้างนะ มีการกระทบเกิดขึ้นนะ กิเลสปรากฏขึ้นมาอ้าว ก็มีสติรู้ทัน แต่ก่อนนี้ก็ไหลไปตามอำนาจของความโกรธหรือความอยาก ตอนหลังเนี่ยก็รู้วิธี ใหม่ๆก็อาจจะใช้วิธีการต้าน นะ แต่ก่อนนี่ไหลตามมันตะพึดตะพือ แต่ตอนนี้ไม่ยอมแล้ว จะต้านมัน ต้านด้วยการต่อสู้กับมัน ปลุกปล้ำกับมัน ซึ่งก็มักจะไม่ค่อยสำเร็จอาจจะได้ผลชั่วคราว แต่ว่ามันกลายเป็นการเก็บกด แต่พอมาเจริญสติเข้ารู้แล้วมันมีอีกวิธีหนึ่งนะ ไม่ใช่ต้านแล้วก็ไม่ได้ไหลตาม นะแต่เป็นการรู้ทันนะ รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น ให้เพียงแค่รู้ทันอารมณ์ที่เกิดขึ้นหรือรู้ทันกิเลสเนี่ยแค่นี้มันก็มากพอที่ทำให้ ไอ้กิเลสหรืออารมณ์อกุศลเนี่ยมันฝ่อลงไป อันนี้เป็นวิธีที่ คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยรู้นะเพราะว่าแต่ก่อนก็รู้แต่ว่า ถ้าไม่ปล่อยใจตามอารมณ์ไปก็ต้องต้านกับมัน ต้องกดข่มมัน หรือว่าต้องหักห้ามใจ แต่ว่าก็ มักจะไม่สำเร็จ แต่พอมารู้ว่ามันมีวิธีหนึ่งนะคือการ รู้ทัน แค่รู้นะ ว่ามันมีอารมณ์นี้เกิดขึ้น รู้แล้วไม่ผลักไส ไหลตามก็ไม่ เข้าไปยึดด้วย อันนี้ก็ทำให้นิสัยเดิมๆเนี่ยที่มันเคยลากลูถูกังเราไปจนเข้ารกเข้าพงเนี่ยมันก็เริ่มที่จะอ่อนกำลังลง มันมีนิสัยใหม่เกิดขึ้นนะ นิสัยที่มีสตินิสัยที่มีความรู้สึกตัว ซึ่งเป็นพลังนะในการที่จะทำให้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจของตัวเองได้ทีละน้อยทีละน้อย แล้วต่อไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่ปฏิบัตินะเวลาเจอนั่นเจอนี่เท่านั้นนะ ต่อไปก็จะเห็นว่าเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ย ทำนั่นทำนี่มันก็ปฏิบัติได้ปฏิบัติหมายถึงว่า ฝึกจิต ไปควบคู่กันพร้อมๆกัน นะเวลาอาบน้ำถูฟันเราก็ปฏิบัติได้ นะ ไม่ต้องรอให้กิเลสเกิดขึ้นนะจึงค่อยไปปฏิบัติ เวลาอาบน้ำถูฟัน เวลาเก็บที่นอน ก็มีสติ ปฏิบัติไปกับการกระทำเหล่านั้น รวมทั้งเวลาทำดี ช่วยเหลือใครหรือทำบุญทำกุศลก็ฝึกจิตด้วยไม่ใช่ฝึกแค่มีสติรู้ตัวเท่านั้นนะ แต่ว่าเวลามันมีความอยากเกิดขึ้น กิเลสมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะเวลาเจอนั่นเจอนี่หรือเจอการกระทบเท่านั้นนะ เวลาทำนั่นทำนี่มันก็มีกิเลสเกิดขึ้นเช่น ทำดีก็อยากจะให้คนชม ทำบุญก็อยากให้มีคนเห็น อันนี้เป็นกิเลสเหมือนกันนะ ก็รู้จักนะรู้จักวางมันลงนะรู้จักรู้ทัน นะทำดีโดยที่ไม่ปรารถนาคำชม ทำบุญทำกุศลก็ไม่คิดที่จะโอ้อวดนะไม่ปรารถนาที่จะให้คนชื่นชมสรรเสริญ อันนี้ก็เป็นการปฏิบัติเหมือนกัน นะ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติเฉพาะเวลาเกิดราคะเกิดโทสะเมื่อมีการกระทบนะ แต่เวลาทำอะไรนะแม้ทำสิ่งดีๆ บางทีกิเลสมันก็โผล่ขึ้นมาได้ นะ อยากให้คนชมอยากให้คนสรรเสริญอยากได้ รางวัลนะ ถ้าว่าเรารู้ทันนะแล้วก็ไม่ปล่อยให้มันคลองจิตคลองใจนี่ก็เป็นการปฏิบัติ และช่วยทำให้ไม่ทุกข์ด้วยนะกับการทำความดีเพราะหลายคนทำดีแล้วทุกข์เพราะไม่มีคนเห็นนะ หรือว่าไม่มีคนรับรู้ไม่มีคนสรรเสริญนะ นี่ทุกข์ของคนที่อยากทำดี แต่ว่าความทุกข์อย่างนี้มันไม่ปรากฏนะถ้าเกิดว่าเราปฏิบัติไปพร้อมๆกับการกระทำ นั้น ไม่ว่าเราเจออะไร นะหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ย ในชีวิตประจำวันเนี่ยเราสามารถปฏิบัติได้ โดยเฉพาะการเจริญสติโดยเฉพาะการฝึกจิตให้มีความรู้สึกตัวรู้จักปล่อยรู้จักวาง ซึ่งมันล้วนแต่ทำให้เรามีพลังในการรับมือกับกิเลสมากขึ้นเรื่อยๆถึงเวลาเจออะไรมากระทบให้เกิดความไม่พอใจ แต่ก่อนนี้มันก็โกรธนะแต่ตอนหลังมันก็เบาบางลง เจอสิ่งถูกใจก็ไม่ได้ไหลไปกับความอยาก และต่อไปนี่นะ ถ้ารู้จักปฏิบัติได้ถูกเนี่ย ถึงเวลาฟังธรรมนี่มันการฟังธรรมก็กลายเป็นการปฏิบัติได้นะถึงแม้ตอนแรกจะพูดว่าการฟังธรรมนี่มันเป็นแค่ส่วนเสริมส่วนประกอบ แต่ถ้าว่าฟังเป็นนะมันก็เป็นการปฏิบัติได้เราสามารถเจริญสติไประหว่างที่เราฟังธรรมก็ได้ เช่นใจมันลอยคิดไปโน่นคิดไปนี่ มีสติรู้ทันพาใจกลับมาอยู่กับการฟัง อยู่กับข้อธรรมหรือบางทีมันไปสะดุดอยู่กับคำพูดข้อความบางข้อความ แล้วก็ปรุงแต่งออกไปนอกลู่นอกทางออกไปคนละเรื่องเลยก็มีสติรู้ทัน หรือไม่มัวแต่สะดุดอยู่กับข้อความบางข้อความทั้งที่ผู้พูดนี่พูดไปยืดยาวเรื่องอื่นแล้วเนี่ย แต่ก็ยังติดอยู่กับข้อความในอดีตเมื่อ5นาทีที่แล้ว10นาทีที่แล้ว ก็ต้องมีสติรู้นะแล้วก็วาง แล้วก็กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ตามรู้สิ่งที่ผู้พูดได้พูด อย่างต่อเนื่องนะ ไม่ไป สะดุดหรือว่าติดอยู่กับข้อความหรือคำพูดเมื่อ5นาทีที่แล้ว เรียกว่าอยู่กับปัจจุบันนะ รับฟังธรรมะเป็นปัจจุบัน อันนี้ก็กลายเป็นการปฏิบัติได้นะ แต่ถ้าว่าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยมันการฟังธรรมก็อาจจะกลายเป็นการเพียงแค่กล่อมใจให้เพลิน กล่อมใจให้สบาย นะมันก็เพลินได้เหมือนกันนะสำหรับหลายคน แต่ว่า มันจะดีถ้าเกิดว่าระหว่างที่ฟังก็ปฏิบัติไปด้วย หรือฟังเสร็จก็ไม่ลืมที่จะปฏิบัติด้วยการรับมือกับกิเลสที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดจากการกระทบ หรือในระหว่างการกระทำอะไรก็ตาม